อะไรบ้างค่ะ
แล้วนะ ฐิสาเดี๋ยวจะไป fan meet กับแฟนคลับเนื่องในวันเกิดของเราที่จะถึงอาทิตย์หน้าเนาะ
ไม่กล้าใช้คำว่า
นี่ก่อน
fan meet เลยเพราะว่ายังไม่เห็นแบบว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าเหมือนกับว่าจัดเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอุ้ยขอโทษค่ะหนูไม่ได้พังของเลยเอาเป็นจัดเล็กๆว่าแบบมีการแบบพบปะพูดคุยกันนิดหน่อยก่อนวันเกิดล่วงหน้าค่ะเพราะว่าด้วยความที่ว่าวันเกิดอาจจะปีนี้อาจจะยังไม่ได้มี
และ เออ เออ และ
plan ที่แบบเป็นงานอีเวนต์หรืองานที่ได้เจอกันแล้วเขาก็เลยแบบว่าเอออย่างน้อยก็ขอวันหนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็โอเคเดี๋ยวเสร็จงานแล้วเดี๋ยวให้เวลากับเขาต่อ
อันนี้ก็คือแฟนคลับรวมตัวกันให้เราเป็นเซอร์ไพรส์
ใช่แฟนคลับ รวมตัวกัน
ครับ
เซอร์ไพรส์ไหมอันเนี้ยไม่รู้ไม่รู้จริงๆคือรู้แค่ว่าแบบ
เออ
เออเป็นงานแบบเล็กๆน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะกินข้าวพูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ย
คาดหวังไหมว่ามันจะเจออะไรที่มันแบบหืมนะ
เริ่มกลัวแล้วนะจริงๆอ่ะเอาจริงๆหนูไม่คิดอะไรเลยนะพอพี่ๆมาถามเนี่ยเอ๊ะจะมีอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่
สำหรับปีนี้ <laughs> อ้าวเหรอ เออ เออ อันนี้เป็นการรวมตัวประมาณเราก็ไม่รู้รายละเอียดที่เขาจะ
ไม่ได้รู้ detail งานเลย
เออ
เพราะว่าปกติถ้าเป็น
อ่ะ
fan meet อะเราจะรู้ detail ไงคะเพราะว่าเราเป็นคนจัดแต่ว่าเหมือนพอรอบเนี้ยเหมือนว่าเขาแค่แบบเออขอเวลา
เออ
อะไรแบบพูดคุยกันนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งแบบโอเคเรา happy เพราะว่า ก่อนหน้านี้เคยมี plan ว่าอยากจะจัด fan meeting ให้แต่ด้วยความที่แบบช่วงเวลาหลายๆอย่างยังไม่ลงตัวด้วยก็เลยแบบว่าขอเลื่อนก่อนแล้วเดี๋ยวว่ากันอีกทีอะไรอย่างเงี้ย อือหือ
ปีนี้ก็คือเรามี plan หรืออะไรยังไงไหมครับสำหรับวันเกิดที่มันจะ
ค่ะ
ถึงจริงๆอะไรอย่างนี้
วันเกิดจริงๆคือไม่มี plan เลย plan แค่ว่าจะไปทำบุญอย่างเดียวค่ะแล้วก็แบบ น่าจะพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แบบมีจัดเลี้ยงไม่ได้อะไรอยู่แล้วค่ะปีนี้
ของขวัญมีคิดจะซื้ออะไรให้ตัวเองไหมฐิสาปีนี้หรือว่าเรา
เออไม่ได้อยากได้อะไรแต่ว่าแค่อยากแบบ ไป ไปเที่ยวพักผ่อนเฉยๆที่อยากแบบให้ของขวัญตัวเองแค่นั้นเลยอะค่ะ
อืม
กำลังหาที่ลงอยู่ <laughs> หาที่ไปอยู่ว่าจะไปไหนดีอะไรเงี้ย
ที่ไหน plan มีไหมภายในหรือต่างประเทศหรือ
อยากไปต่างประเทศเลยอะค่ะเพราะว่า ตอนเนี้ยประเทศไทยร้อนมาก
อืม
<laughs> ก็เลยอยากหาแบบที่เย็นๆสบายๆอะไรเงี้ย
อืม
หรือว่าเราจะเปลี่ยนแนวแซ่บๆไหมเพราะว่าเพิ่งไปทะเลเราก็
เออใช่ล่าสุด
แซ่บๆอยู่นะเราไม่เคยเห็นอย่างนี้ของ
แซ่บอยู่
หรอ
ฐิสา
เออก็ อากาศมันร้อนเนาะนิดนึงนิดนึงไม่แต่ไปทะเลจริงๆเวลาไปกับเพื่อนอุ๊ยหนูจะพังของอีกแล้ว
เออ
<laughs> ไปทะเลเวลาไปกับเพื่อนอะค่ะเราก็แบบมีชุดอะไรอย่างนี้อยู่แล้วแหละแต่เพียงแต่ว่า
อืม
บางทีก็ถ่ายไว้ก็ไม่ได้ลงอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืม
แต่ว่ามันมีแซ่บกว่านี้ใช่ไหมมันมีแซ่บกว่านี้ไหม
ค่ะ ก็มีแบบมีใส่ทูพีซอะไรอย่างงี้บ้างค่ะไปทะเลมันเป็นเรื่องปกติแหละแต่แค่
เออ แต่ที่ลงไปล่าสุดคนก็ว้าวนะเพราะว่ามันมีให้เห็นเออ
เหรอคะ อ๋อ
body อะไรของเราเออ
นานๆที นานๆที
จะมาแนวนี้ไหมเราจะมาแนวนี้ไหม
แนวเซ็กซี่ไหมครับ
โอ้ถ้าเซ็กซี่เลยก็คงไม่ใช่แนวเรา
เออ
ให้แบบแนวทางของเพื่อนๆพี่ๆไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเอาแบบประมาณเนี้ยสบายใจแล้ว
เออ
ตอนลงแบบเขินๆนะเออเพราะว่ามันมีคนแซวเยอะ
หรือว่าต้องได้
เหรอคะ
อืม
ตอนลงไม่ได้เขินนะเพราะว่าเป็นแบบเหมือนชุดก็คือเป็นร้านที่แบบเรารู้จักกันอยู่แล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ค่อนข้าง safe แล้วก็สบายใจแล้วก็เหมือนตอนไปถ่ายเนี่ยเราก็สบายๆเหมือนทำตัวเหมือนนักท่องเที่ยวถ่ายรูปเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้เขินอะไรนะใช่
ต้องมีสกรีนอะไรก่อนไหมให้ คุณแม่หรือให้ใครสกรีนอะไรก่อนไหมเวลาจะลงแบบ
ค่ะ อ๋อไม่เลยค่ะไม่ได้สกรีนหรือว่าไม่ได้อะไรเลยก็คือดูว่าโอเครูปนี้ชอบแล้วก็ลง ลงเลย
ตัดสินใจได้เลย
ใช่ก็แหมไปทะเลเนาะจะให้แบบ
ต้อง
ใส่ปิดอย่างนั้นก็ไม่ไหวคือแค่นี้จะเป็นลมจะแย่อยู่แล้วมันร้อนมากค่ะ
อืม จ้ะอ่ะ
ใช่
อีกหนึ่งเรื่องตอนนี้เป็นยังไงบ้างสถานะหัวใจอะไรยังไงที่สา
ค่ะ อืมก็ไม่ได้มีอะไรค่ะ
เหรอ
ทำไมต้องแบบส่งซิกกันอย่างนั้นไม่ได้มีอะไร
ส่งกันไปเออก็คือยังโสด
เฉยๆ ใช่ค่ะยังโสด
เออ อ่ะกับยูโรหลายคนก็ยังน้อยจับตากันอยู่ว่ามันคืออะไรยังไงของเรานะตอนนี้
อ๋อ ก็ อาจจะมีเนี่ยค่ะพอละครกลับมา on อาจจะมีแบบคนพูดถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่ายังขอบคุณเนาะที่เขาแบบยังติดตามละครค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็ยังโสดค่ะแล้วก็
อืม อืม
อยู่ในโหมดอะไรดีอะ
อืม
ยังโสดแต่ก็อยากมีแฟนอะไรอย่างเงี้ยกันอือหือ
เออ คือเรายังไงกับเรื่องความรักมันเปิดใจอะไรอย่างนี้ไหมฐิสาหรือว่าเรายังไง
ก็เปิดนะคะก็เปิดค่ะ ก็หลังๆก็เขาเรียกว่าอะไรอะ ออกไปหาเพื่อนๆมากขึ้นไม่ได้อยู่แต่บ้านแล้ว
โอ้โห
ค่ะใช่
เราต้องเลิกเล่นเกมก่อนหรือเปล่าต้องเลิกเล่นเกมก่อน
ต้องเลิกเล่นเกมก่อนไหมหรือมันจะ
มันก็สนุกดีนะ
มันเลิกไม่ได้ใช่ไหม
เลิกไม่ได้เนาะ
ใช่ใช่คือพอเวลาแบบ มันก็ไม่ได้เล่นกันทุกวันขนาดนั้นอย่างเวลาเล่นก็คือนัดเพื่อนๆเล่นโอ้เนี่ยหนูจะพังของอีกแล้ว
เออ
นัดเพื่อนๆเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ใช่แบบโอ๊ยทุกวันฉันเล่นแต่เกมคือเดี๋ยวนี้บางทีก็ออกไปข้างนอกบ่อยขึ้นแหละ ได้แบบพบปะผู้คนบ้าง ใช้คำว่าพบปะผู้คน
เพราะฝากพวกคนเออ
ใช่ใช่ค่ะแต่ว่าด้วยความที่ตัวเราอาจจะไม่ได้
เออ
เป็นคนที่แบบไม่ได้แบบเข้าไปคุยกับใครก่อนเพราะว่า ขี้กลัว แล้วก็แบบเขินเป็นคนแบบคุยแบบอย่างเงี้ยไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะยกเว้นว่าแบบเขาจะเข้ามาคุยกับเราก่อนอะไรเงี้ยเราโอเคกว่า
มีแนะนำอะไรไหมในกลุ่มเพื่อนๆหรือว่าเออเธอคนนี้มันกูอะไรอย่างเงี้ยเราคุยไหม
ส่วนมากที่ผ่านมาก็จะเป็นแบบนั้นหมายถึงว่า
เออ
จะเป็นแบบนั้นถึงได้คุย
อืม
ถ้า DM มาก็จะไม่ได้คุย
เออ
อือฮึ
กับยูโรก็คือจิ้นมันจะกลายเป็นจริงหรืออะไรอย่างนี้หรือเป็นคนที่เข้าจับตาดู
ก็ อ่ะก็เป็นแฟนละครแหละหมายถึงว่าแบบแฟนๆละครที่เขาแบบมาจับด้วยน่าจะ ก็น่าจะเป็นเรื่องปกติของเล่นละครแหละใช่ไหมเพราะว่าเดี๋ยวเรื่องต่อไปก็อ่ะ
เนาะ
อาจจะแบบมีคู่จิ้นเพิ่มต่อไปหรือเปล่าก็
เออ
ฝากติดตามละคร
ลุ้นกันต่อไปติดตามละคร่ด้วย
ใช ฝากติดตามด้วยหนูยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่เรา
เออ ใช่
on air อยู่ใช่ค่ะ
เออ ก็คือตอนนี้ถ่ายลุยละครไป ค่อนข้างจะเยอะเนาะพี่สา
ก็จริงๆตอนเนี้ยที่แบบค่อนข้างว่างๆด้วยแหละค่ะเพราะว่าเหมือนปิดกล้องไปหมดแล้วแต่ว่าอย่างเล่ห์ร้ายเกมลวงก็คือปิดกล้องแล้วแค่รอ on air เฉยๆใช่ค่ะช่วงนี้ก็เลยแบบจะโล่งๆนิดนึง
รอแอร์ โอเคขอบคุณพี่สาขอบคุณค่ะ
นะคะขอบคุณค่ะ